สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้แม่ทิพย์สิมาปลูกพืชระยะสั้นจ้า ไอ้แปลงสองแปลงนี่ที่แม่ทิพย์รื้อกระเทียมออกไปแม่จ้าเพื่อนๆ แม่ทิพย์สิมาลงไอ้แรดิชจ้ะ เพราะว่าแรดิชเนี่ยมันอายุงานเขาสั้น อายุเป็นพืชไอ้ที่แบบได้เก็บเกี่ยวได้กินเร็วจ้ะเพื่อนๆ แค่ 20 กว่ามื้อหรือเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วจั่งซี้นะ แม่ทิพย์ก็เลยมาลงไว้จ้ะ ลงนี่แหละจ้ะ แม่ทิพย์เฮ็ดแปลงเมื่อวานนี่ แบบว่ามาแบบว่าปรับหน้าดินเมื่อวานนี่จ้ะ ก็เลยมาลงมื้อนี้ สิปลูกแรดิชจ้ะเพื่อนๆ กะแม่ทิพย์ก็ลงเม็ดไปแน่แล้วจ้ะ เหลืออยู่ฝั่งทางหนึ่ง เหลืออยู่ฝั่งทางนี้ สิลงพันธุ์แล้ว ก็สิลงต่อไป สิปลูกแรดิชจ้ะตัวนี้ เพราะว่า แต่ว่าตัวกระเทียมน่ะมันเหลืออยู่สองแปลงนะจ๊ะ สองแปลงน่ะยังบ่ได้รื้อ แม่ทิพย์รื้อไปแล้ว รื้อแล้วสองแปลงตัวนี้ ไปจ้า ไปปลูกแรดิชนำแม่ทิพย์อันนี้ ปลูกไว้จ้ะ ปลูกไว้กินเอง เพราะว่าพื้นที่มันหลาย แล้วก็มันเป็นแรดิชนี่มันเป็นพืชแบบว่า มันได้เก็บเกี่ยวแล้ว มันได้กินแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆ ล่ะ ก็ของก็มักกินพร้อมจั่งซี้นะ ก็เลยปลูก แรดิชนี่ประมาณ 20 กว่ามื้อเขาก็ได้เก็บกินแล้วจ้ะ ประมาณ 20 กว่ามื้อ บ่โดน ดาแม่ทิพย์ปลูกอยู่ฝั่งทางพุ้น อีกสวนพุ้นจ้ะ สวนทางกรีนเฮาส์นะ รู้สึกว่าเพลี้ยมันมักลงนะ แม่ทิพย์ก็เลยลองเอามาปลูกฝั่งทางพี้เบิ่ง เพราะว่ามันมีที่ว่าง ที่ที่รื้อกระเทียมออกอะจ้ะ ปลูกเต็มนี่เลยจ้ะเพื่อนๆ หม่องที่รื้อกระเทียมออก ปลูกไว้กิน เพราะว่ามันช่วงนี้มันยังปลูกได้อยู่จ้ะ เพราะว่าพู้นน่ะ กว่ามันจะหนาวมันกะไอ้ตุลา พฤศจิกาพุ้นจ้ะ กว่ามันจะเริ่มแบบเปลี่ยนฤดู ก็ยังมีเวลาปลูกอยู่ ตัวนี้มันเป็นพืชสั้น ระยะสั้น ก็ปลูกไว้กินจ้ะ มีที่ก็ปลูกไว้ มักกินก็ปลูกแนวใดที่เฮากินตลอดนะจ๊ะ มักกินมันจั่งบ่ได้ซื้อ เพราะว่า ถ้าหน้าบ่มีก็ได้ซื้อกินกะมัดหนึ่งกะเหรียญสองเหรียญพุ้นจ้ะ กะปลูกจั่งซี้ดีกว่า บัดนี้ในกะของก็มีหลายอะจ้ะ ของอะในหลาย เพราะว่าแม่ทิพย์เก็บไว้แต่ปีที่แล้ว เหลืออีกแถวหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิยับไปทาง บัดทีนี้แม่ทิพย์ก็ลงแล้ว ลงเม็ดแรดิชแล้ว บัดนี้แม่ทิพย์ก็สิรดน้ำจ้ะ สิรดน้ำ แต่ว่าแรดิชนี่เขาบ่โดนจ้ะ เขาแค่ แม่ทิพย์บ่ถมพร้อมเด้อจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์รดน้ำไป เดี๋ยวมันก็ ดินมันก็คงสิกลบเองแม่จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ไอ้แรดิชนี่แค่มื้อสองมื้อเขาก็ขึ้นแล้วจ้ะ เพราะว่าเขาเป็นพืชในอายุสั้น บ่โดนจ้ะ ประมาณ 2 มื้อเขาขึ้นแล้ว เขางอกแล้ว แม่ทิพย์ก็สิหดน้ำให้มันซุ่มๆ แล้วก็แม่ทิพย์คิดว่าดินคือสิกลบเม็ดเขาอยู่ เพราะว่านี่แม่ทิพย์บ่กลบ เพราะว่าแปลงใหญ่เด้อจ้ะนี่ แปลงอย่างใหญ่เลยนี่ ถ้ามึงถ้าได้เก็บกินนี่ โอ้ย แบบกินแบบชนิดแบบบ่หวาดบ่ไหวเลยเลยจ้ะ แรดิชนี่แปลงบักอย่างใหญ่เลยจ้ะ รดน้ำก่อนจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์รื้อแปลงกระเทียมออกไหมจ้ะ บัดนี้แม่ทิพย์กะเอาแรดิชมาลง เพราะว่าแรดิชนี่เป็นพืชแบบอายุงานสั้นจ้ะ บ่โดน บ่ถึงเดือน เดือน หรือ 27 มื้อจ้ะ แรดิชนี่ ถ้าเขาใหญ่เขาจะเก็บได้ เป็น แม่ทิพย์เอามาลงแทนกระเทียมจ้ะ เพราะว่ากระเทียมเพิ่งรื้อออกไป เอาแรดิชมาลงกำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ กำลังขึ้นเต็มเลย แล้วก็แปลงใหญ่พร้อมจ้ะ สิลองย้ายมาใส่ทั้งสวน มาใส่สวนพี้มึงจ้ะ เพราะว่าอยู่สวนน่ะนะจ้ะ อยู่สวนทางกรีนเฮาส์อะ ปีนี้รู้สึกว่าเพลี้ยจะหลายแฮงจ้ะเพื่อนๆ ข้างนอกนี่ ต้นไม้ต้นหยังแม่ทิพย์บ่ขึ้นเลย พวกผักพวกหยังบ่ขึ้น เพราะว่าเพลี้ย ต้องพยายามฉีด พยายามคุมอยู่ตลอดแม่จ้ะ บัดทีนี้บางมื้อเฮาก็บ่ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ บางช่วงเฮาก็บ่ได้อยู่ มันก็เลยเฮ็ดให้ผักแม่ทิพย์บ่ค่อยขึ้นจ้ะข้างนอกนั่น เพราะว่าเพลี้ยคุมเขาอยู่ตลอดว่าซั่นเถาะ แม่ทิพย์ก็เลยลองเอาแรดิชมาใส่ฝั่งทางพี้มึง เนี่ยขึ้น กำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าแรดิชนี่เป็นพืชอายุสั้น 27 มื้อหรือเดือนหนึ่งนี่ก็เริ่มแบบเก็บกินได้แล้วจ้ะ เนี่ย เห็นบ่ แม่ทิพย์เอามาลง แปลงบักอย่างใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นจ้ะ